7 ความฝันที่เป็นลางว่าคุณกำลังจะมีโชคลาภก้อนโตเข้ามา จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้มาพบกับช่องมหาชาญชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน ให้กัลยาณมิตรท่านอื่นได้รับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ท่านผู้ฟังครับ หลายคนมักสงสัยกันว่า เมื่อเรามีความรู้สึก หรือมีลางสังหรณ์ว่า ลางบอกเหตุ สิ่งนั้นจะนำมาสู่โชคลาภให้กับเราได้หรือไม่ อาจารย์อรรถพล เผยความหมายทำนายฝันลางสังหรณ์และอาจจะนำไปสู่การมีโชคลาภของคุณก็เป็นได้ ฝันเห็นองค์เทพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือกษัตริย์ พระ การที่เราฝันเห็นเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระหรือฝันเห็นกษัตริย์ ราชินี บอกเลยว่าเป็นความฝันที่ดีมาก ยิ่งหากไม่เคยฝันเห็นมาก่อน เชื่อเถอะว่าฝันนั้นจะนำพาโชคลาภก้อนโตมาให้ หรือจะนำเกียรติยศชื่อเสียง และเรื่องโชคดีเข้ามาในชีวิต เตรียมเสี่ยงโชคได้เลย ฝันว่าจับขี้ หรือเปื้อนเปรอะของเน่าเสีย คนที่ฝันได้จับขี้ ฝันว่ากอดถังอุจจาระ หรือฝันว่าจับขี้ มีหนอนยั่วเยี้ยสกรปรกมาก เปื้อนเปรอะมือเท่าไหร่ก็ล้างไม่ออก แล้วด้วยนั้นบ่งบอกว่าเตรียมรับโชครางวัลใหญ่ได้เลย คนที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หลายคนเคยฝันทำนองนี้ แล้วมานักต่อนัก ฝันเห็นคนแก่ ญาติผู้ใหญ่บรรพบุรุษมาบอก คนที่เคยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง หลายคนเคยเล่าว่ามีปู่ย่าตายายมาบอกในฝัน ให้ซื้อเลขนั้นเลขนี้ หรือท่านเหล่านั้นมายืนอยู่หน้าบ้าน อาจจะนั่งมากับรถคันไหนคันหนึ่งก็ได้ แล้วนำเลขบ้านเลขรถมาเสี่ยงโชคก็ปรากฏว่าได้รางวัลใหญ่ นอกจากนี้ยังมีลางบอกเหตุที่ไม่ใช่ความฝัน อีกหลายอย่างที่บ่งบอกว่าจะได้การเสี่ยงโชค เช่น ผึ้งมาทำรังที่บ้าน โบราณว่าผึ้งมาทำรังที่บ้านใคร จะให้โชคลาภแก่คนในบ้านนั้น แต่อาจไม่ใช่โชคขนาดใหญ่ เพียงแต่อาจจะถูกหวยรางวัลหลายงวดติดๆกัน แต่หากขนาดของรังผึ้งรังใหญ่มากเท่าไร แปลว่าได้โชคลาภมากเท่านั้น ความมั่งคั่งก็จะยิ่งมากขึ้นตามไปด้วย อย่างไรก็ตามหากเพิ่งมาทำรังทางทิศใต้ของบ้าน ก็อาจจะบอกว่าข่าวว่าจะสูญเสีย ก็อาจจะบอกข่าวว่าจะสูญเสียผู้ หลักผู้ใหญ่ในบ้านไปด้วยความชราได้เช่นกัน งูหรือตัวเงินตัวทองผ่านหน้าบ้าน หากเหตุการณ์งูเลื้อยตัดหน้า หรือ ตัวเงินตัวทองผ่านหน้ารถแบบไม่ทันตั้งตัว นักเสี่ยงโชคมักจะนำไปตีเลขเด็ด เพราะเชื่อว่ามีความโชคดี คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง มีคนนำลอตเตอรี่มายัดเยียดขายให้ คนที่ไม่ใช่นักเสี่ยงโชค แต่อาจจะซื้อเพราะมีคนมาขายชักชวนให้ซื้อ ประมาณว่าเหลือชุดสุดท้ายหรือตื้อให้ช่วยซื้อ จนจำเป็นต้องซื้อเพื่อตัดความรำคาญ หรือสงสารคนขายก็เลยหยิบเลขแบบไม่ทันตั้งใจ บอกได้เลยว่าส่วนใหญ่มักจะถูกรางวัล อุบัติเหตุก่อนวันหวยออก การเกิดอุบัติเหตุมีเรื่องต้องเจ็บตัว หรือถูกรถชน ส่วนใหญ่ก็จะมัก พูดกันไปว่าฟาดเคราะห์ไป เรื่องร้ายๆกลายเป็นดี หลายคนก็มักจะนำเหตุการณ์เหล่านี้ไปตีความหมายที่เกิด เช่นเอาเลขรถที่ชนเรา หรือเลขรถเราเอง เลขห้องพักในโรงพยาบาล มาเสี่ยงโชคเสียเลย และหลายครั้งก็มีโอกาสถูกเลขเด็ดเหล่านั้นเสมอ ไฟแดงขึ้นที่มือ หรือจุดแดงที่นิ้วนาง คนที่มีจุดสีแดงขึ้นที่บริเวณฝ่ามือ หรือบริเวณนิ้วนาง โบราณว่าจะมีโชคลาภเกียรติยศเข้ามาประกวดแข่งขันใดๆ เช่นประกวดนางงามก็อาจจะชนะเลิศ แต่หากสังเกตก่อนวันหวยออก อาจเป็นลางบอกเหตุว่าคุณจะถูกหวยก็เป็นได้ ครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณที่เข้ามากดติดตามรับฟังกับช่องมหาชาญชาแนลนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมหาชาญชาแนลด้วยนะครับ สุดท้ายนี้มหาชาญก็ขอคุณอำนาจ พระศรีรัตนตรัยตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บุญบารมีคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย จงมาอำนวยอวยพรให้กับท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน จงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้มหาชาญต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ